โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าศูนย์เรียนภาษาเราแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้อยู่ฮ้านฮ้านน้ำปั่นฮ้านเขาเจ้าฮ้อนสั่งน้ำกินดีกว่าโอ้ยฮ้อนฮ้อนว่ามื้อนี้จอกสิบพันเนาะมาชิมกันว่าแซ่บอยู่บ่อืมเย็นชื่นใจ เรามีเรียนสี่โมงครึ่งเรียนกันสี่โมงปลายนี่จะเป็นภายในเนาะบ่อนจอดรถอะไรนี่อ่ะข้างล่างจะเป็นศูนย์เป็นบ่อนเฮาเรียนแล้วนะเห็นบ่คนศูนย์ไบรท์เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งห้องเรียนเนาะมันจะเป็นอาจารย์อาจารย์สอนนี่เป็นมันจะเป็นอาจารย์สอนเนาะ
But Robert is doesn't work now aircon listening. Robert classes, the aircon listening doesn't work. Tomorrow
เริ่มมีคนมาเรียนแล้ว มีมาสองคน
I
ห้องเรียนก็ประมาณนี้เนาะโอ้สวัสดีทุกคนถือว่าตอนนี้ไอ้รถอยู่ที่หลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะมาฮอดมื้อวานวันซืนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ไปลงทะเบียนเรียนมื้อนี้เราสิไปเรียนมื้อแรกเนาะทุกคนเนาะไอ้รถจะพาทุกคนไปเบิ่งติดตามเบิ่งการเรียนมื้อแรกเป็นแนวใดเนาะยังบ่เคยไปยังบ่ฮู้บ่จื้อทางดีเท่าทุกคนได้ปักหมุดไว้จับ จี พี เอส ไปได้อันนี้เรามาซื้ออุปกรณ์การเรียนเนาะทุกคนเนาะนี่ซื้อบิ๊กซื้อปึ้มต่างๆเพื่อไปเรียนเนาะนี่อยู่ฮ้านนี่ล่ะเรามาซื้อแล้วเราสิออกไปเรียนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เรามีเรียนสี่โมงครึ่งแต่ว่าเราออกมาสามโมงครึ่งเนาะเพราะว่าเรายังบ่ลืมเส้นทางแล้วก็บ่ส่วนเราก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะทุกคนเนาะปักหมุดไว้ซื่อไปตาม จี พี เอส นี่เลยเนาะทุกคนนี่จะเป็นรถที่เราใช้ขี่ไปเรียนเนาะนี่เนาะถือว่าตอนนี้เราก็เตรียมสิออกเดินทางไปแล้วอากาศโคตรร้อนเลยพุ่นเนาะทางหน้าพุ่นเนาะเราสิไปใกล้สิฮอดโมงแล้วรถโคตรเท่เลยนี่เป็นรถอ้ายเนาะเรายืมมายืมขี่ไปเรียนเนาะนี่เนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ศูนย์พุ่นเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าศูนย์เรียนภาษาเราแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้อยู่ฮ้านฮ้านน้ำปั่นฮ้านเขาเจ้าฮ้อนสั่งน้ำกินดีกว่าโอ้ยฮ้อนฮ้อนว่ามื้อนี้เบิ่งหน้าเปียกมือผมเปียกมื้อนี้เอามาฮอดศูนย์แล้วศูนย์จะอยู่ด้านนั้นเนาะทุกคนเนาะนะมันจะเป็นศูนย์ที่เราจะมาเรียนภาษา มื้อนี้จะเป็นมื้อแรกเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ออกมาแต่เช้าเนี่ยมันบ่อันนั้นบ่ชินทางเลยยังบ่ฮู้ทางมาบ่ได้เทื่อจับอันปักหมุดไว้เมื่อวานนี้แล้วก็มาตามซื่ออ่า <coughs> มาตาม จี พี เอส เนาะทุกคนเนาะวันนี้เป็นมื้อแรกมาเช้าเพราะว่า ຢ້ານບໍ່ທັນ <laughs> ມາແວະຊື້ປຶ້ມຊື້ອຸປະກອນການຮຽນນະເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາຍັງສັ່ງນ້ຳປັ່ນຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ໃຫ້ກິນເຂົ້າ ກິນຂະໜົມນີ້ກ່ອນ ຂະໜົມເທສໂຕເທສໂຕ ດຽວສັ່ງນ້ຳປັ່ນກິນເຢັນໆກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຈັກໜ່ອຍເຮົາດຽວຊິໄປຖ່າຍອ່າຢູ່ຕໍ່ໜ້າສູນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງຄ່າວໆກ່ອນ ນັ້ນຈະເປັນສູນສູນທີ່ເຮົາຈະມາຮຽນເນາະທຸກຄົນເນາະ ອືມ ສຳລັບໃຜທີ່ຢາກມາຮຽນກໍມາໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຂົາເຈົ້າວ່າຮັບສອນພາສາອັງກິດກັບພາສາຈີນພ້ອມ ໃຜທີ່ສົນໃຈຢາກຈະມາຮຽນກໍມາຮຽນ ດຽວຊິໄປໂປຣໂມດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກັນ <laughs> ຫາແປັບໜຶ່ງກ່ອນເລີຍເຮົາກິນນ້ຳປັ່ນກ່ອນທຸກຄົນ ນ້ຳປັ່ນເຢັນໆກ່ອນ ຂີ່ລົດມາໂຄດຮ້ອນ ໂອເຄ ມາແລ້ວມາແລ້ວ ອືມ ດອກສິບພັນເນາະ ມາຊີມກັນວ່າແຊບຢູ່ບໍ່ ອືມ ເຢັນຊື່ນໃຈ ໄປຕາກແດດມາຮ້ອນກິນນີ້ໂຄດເຢັນເລີຍ ດຽວຕັ້ງກ້ອງກ່ອນທຸກຄົນ ເຮົາມີຮຽນສີ່ໂມງເຄິ່ງ ເລີກກັນສີ່ໂມງປາຍ ສີ່ໂມງປາຍ ມາກ່ອນ ກິນຂະໜົມ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເທື່ອ ເຮົາອອກມາກ່ອນ ວ່າຊິແວະກິນອັນວຽກເມື່ອກີ້ກ່ອນ ຊອກຮ້ານບໍ່ເຫັນ <laughs> ອືຫື ເອົາມາຫຼວງພະບາງເທື່ອທີ່ສອງແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ຍັງບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ທາງໄປທາງມາປານໃດເທື່ອ <coughs> ມາເທື່ອທີ່ໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໃຊ່ເລີຍ ມາວຽກແນ່ແລ້ວກໍຟ້າວໄປຮຽນ ມາເທື່ອທີ່ສອງນີ້ກໍມາຮຽນພາສາຢູ່ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາມາຮຽນພາສາຢູ່ຫຼວງພະບາງນີ້ແລ້ວກໍຊິເລາະລອງເລາະຂີ່ລົດເລາະເບິ່ງໃຫ້ມັນຮູ້ຮູ້ທາງເລີຍເນາະ ໃຜທີ່ຢູ່ນີ້ກໍໃຜທີ່ຢູ່ພີ້ກໍຢ່າລືມຊວນໄປຫຼິ້ນເຫັນກໍຄອມເມັນມາເລີຍ ຮັບໄປເປັນໝູ່ໄດ້ຈັກຄົນແດ່ ຍັງບໍ່ມີໝູ່ຢູ່ພີ້ຈັກຄົນເທື່ອເດ້ນີ້ ຫາກໍມາດຽວມາຊອກຢູ່ພີ້ລະ ໃຜໃຈດີກໍຮັບໄປເປັນແດ່ ເລີ່ມມີຄົນມາແລ້ວ
แต่กี้ต้องโตกินนี่อ่ะคือใส่
บอก
ในจานแล้วเนาะ
เริ่มมีคนมาแล้ว
จานเข้ามาเลย สิบหกส่วนสี่
<coughs> โอเค เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปถ่ายศูนย์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้เฮายังกินน้ำปั่นเนาะ อากาศร้อน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เรากินน้ำปั่นเรียบร้อยเนาะกินน้ำปั่นแล้วแล้วบัดนี้ อันนี้เราสิมารีวิวศูนย์ให้ทุกคนเบิ่ง นี่จะเป็นศูนย์ไบรท์เนาะที่เรามาเรียนเนาะทุกคนเนาะ แล้วพอดีฝนตก นอกฝนตกเลยมาชีออกมา ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง อืมฝนตกซ้ำมาชีถ่ายหน้าศูนย์ให้ทุกคนเบิ่งนี่ นี่นะ นี่จะเป็นภายในเนาะบ่อนจอดรถเลยเนาะ อ่าข้างล่างจะเป็นศูนย์เป็นบ่อนเฮาเรียนแล้วนะเห็นบ่ คนศูนย์ไบรท์ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งห้องเรียนเนาะ ห้องเรียนห้องเรียนอยู่ลุ่ม ไปเอาไปเบิ่งห้องเรียนกันเลย โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เรามาฮอดห้องเรียน เบิ่งมีคนอยู่บ่ มันจะเป็นอาจารย์อาจารย์สอน เดี๋ยวเข้าห้องเรียน สบายดี เข้า เข้ามาในนะ
Oh, yeah.
นี่เป็นน่าจะเป็นอาจารย์สอน
But Robert is Luxembourg now, we are listening. Robert classes. The aircon is in Luxembourg. Tomorrow.
เริ่มมีคนมาเรียนแล้วมีมาสองคน
I know.
ห้องเรียนก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเรียนจะได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่ บ๊ายบาย